คือแชมเปี้ยนส์ลีกอาทิตย์ที่แล้วความสนุกมันคือยังไม่มีใครชัดเจน
อืม
ว่าจะแบบเฮ้ยสบายแน่นอนเพราะว่ามีเสมอเสมอ
ครับ อ่า
มีเฉือนกันอย่างละหนึ่งลูกอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์นี้เนี่ยมันเลยน่าดูทีนี้ทางชาบี
ครับ อืม
เอร์นานเดซเขาก็มั่นใจนะคะว่าบาร์เซโลนาเองเนี่ยก็จะเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เข้ารอบได้ในที่สุด นี่เป็นเกมที่บาร์เซโลนาจะรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงใน ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศอันนี้นัดที่ 2 ซึ่งเกมนัดแรกบาร์ซ่าชนะมา 3-2 แต่ว่า
เกมแรก 3-2 ใช่
3-2 เอาจริงสกอร์แบบนี้เนี่ย จะบอกว่าได้เปรียบแต่ก็ไม่ได้มากอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ชาบี
อืม
เอร์นานเดซเองก็ยังมั่นใจนะคะว่าลูกทีมของเขาจะทำได้จะสามารถคว้าชัยชนะอีกครั้งในเกมนี้ในบ้านตัวเอง
ครับ
แล้วก็มองว่าเขามีองค์ประกอบต่างๆที่มันได้เปรียบกว่าคู่แข่งแล้วก็กระตุ้นให้ลูกทีมนะให้แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาเพื่อผ่านไปเล่นรอบรองชนะเลิศให้ได้
อืม อืม
ป๊อปมองว่าไงคืนนี้ถามคุณผู้ชมด้วย คู่นี้ก่อนเลยบาร์เซโลนา กับปารีส
กลับมา เล่นที่สเปนผมว่ายากนะ
เล่น ใช่ไหม
ในการที่เบเชจะพลิกสถานการณ์นะ
จะมาทำอะไร เราก็ว่าน่าจะเป็นบาร์เซโลนา
พี่มองบาร์ซ่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่
ใช่พี่มองบาร์ซ่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะส่วนทางฝั่งของหลุยส์เอริเก้ฝั่งเปเช่เขาก็บอกว่าเขายังสามารถพลิกสถานการณ์ได้
อ่า
ยังเชื่อเช่นนั้นนะเพราะว่าหลังจากได้วิเคราะห์ความผิดพลาดของเกมนัดแรกมาแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญได้พักยาว
อืม
นะคะยังไม่มีเกมในช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานักเตะพักเต็มที่เกมนี้ใส่เต็ม
แต่มันตลกโชคชะตาตรงที่วันนั้นเอลิเก้ต้องพลิกสถานการณ์ให้บาร์ซ่าปราบเปเช วันนี้
สุดท้าย <laughs> ต้องมา
เอลิเก้ต้องพลิกสถานการณ์ให้เปเชปราบบาร์ซ่า
พลิกสถานให้ปราบบาร์ซ่า
<laughs> คนเราก็เป็นแบบนี้ได้นะ
นะส่วนทางด้านของลาโปต้าขอแฟนบอลเลยค่ะบอกเลยว่าแฟนบอลเข้าไปเชียร์ส่งเสียงเชียร์ให้กระหึ่ม
อืม
เราต้องการบรรยากาศที่ข่มคู่แข่งผลักดันให้ทีมเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้คำถามคือลาโปต้าต้องลงมา
ครับ
action เพราะอะไรเงินสิครับ เข้ารอบรองชนะเลิศ
อืม
ไปถึงนัดชิงเกิดจะพัดจะพูได้ถ้วยนี้ขึ้นมาโอ้
มหาศาล
มหาศาล
อืม
นะคือเขาบอกว่าอยากให้สนามเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ เป็น เข้าใจคำว่าอะไรหม้อความเหมือนแบบสร้างให้มันเป็น คลุกกรุ่นน่ะบรรยากาศให้มันแบบฮึกเหิมให้นักเตะ
อืม ข่มชาวบ้านเขา
อบชาวบ้านเขาให้ได้จัดการชาวบ้านเขาให้ได้เพราะตอนนี้ทีมเราก็อยู่ในเส้นทางที่จะสร้างประวัติศาสตร์
อืม ครับ
นะคะส่วนเรื่องกุนซือใหม่บาร์เซโลนาสื่อเขาก็มีบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาบาร์เซโลนาเนี่ยตัดสินใจเลือกไว้แล้ว
อืม
นะคะถ้าเกิดชาบีไม่เปลี่ยนใจจริงๆนะ
ครับ
แต่คือแบบมีตัดสินใจที่เลือกเอาไว้แล้ว
อืม
โดยวางตัวทางด้านของราฟาเอลมาเกสโค้ชทีมสำรองอ้าว
อืม
ก็สุดท้ายก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
ใช่
เพราะว่าจะเอาเงินที่ไหนไปฉีกสัญญาผู้จัดการ
ใช่ โอ้โหแพงมาก
ทีมคนอื่นถูกไหม
ซึ่งเอาตามตรงมาเกสก็ ก็ถือว่าดีนะผมว่าถ้าหากอยู่ในช่วงเวลาที่อ่ะต้องปั้นคนในอย่างเงี้ยมันก็เหมือนดอร์ทมุนด์อ่ะที่ใช้แทซิตอ่ะ
อืม อืม
ใช้คนที่ รู้ระบบมาเป็นอย่างดีก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรโดยเฉพาะในวันที่เราไม่มีเงินเนี่ย
อืม
<laughs> ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่นะคะ
เออ
แล้วเนี่ยอย่างที่เราพูดเรื่องเงินนะคือบาร์เซโลนาเนี่ยค่าตั๋ว
ครับ
จากเกมที่จะเจอกับเปเชนะเขาบอกเลยประมาณอยู่แถวๆ6,000
อืม
ล้านเอ้ยขออภัย6 ล้านยูโรดิฉัน6,000 ล้านเลย 6 ล้านยูโรค่า
ค่าอะไร ticket เหรอ
ticket ที่เขาสนามเขาใหญ่ไงคือถ้าคนเข้าไปแน่นๆนี่ยังไม่รวมเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเงินรางวัลอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นการเล่นในถ้วยใหญ่ไปให้ลึกที่สุดเนี่ยสำคัญกับเรื่อง
อ๋อ ครับ อืม
ของการที่มีแบบเงินเข้ามามากๆแล้วก็บาร์เซโลนากำลังต้องการสิ่งนี้
ครับ ใช่
นะคะอ่ะรอดูแล้วกันมีคนมาละบาร์ซ่า
ครับ
2-0 ให้เปเชชนะเมื่อกี้ก็มี
อืม
ค่ะรอดูคืนนี้อ่ะไปดูอีกคู่หนึ่ง
อ่ะ
ไปที่อีกคู่หนึ่ง
อีกคู่หนึ่งเป็นดอร์ทมุนด์ครับ
โอ้
เจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเกมแรกโอ้พอไปนั่งดูเต็มๆมาเนี่ยก็ถือว่าดอร์ทมุนด์เกือบตีเสมอได้หลายรอบเหมือนกันนะฮะ
อืม
มีโหม่งชนคานยิงชนเสาไป
ค่ะ
นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็แพ้ไปก่อนลูกหนึ่งนะครับย้ำอีกทีว่าไม่มี away goal นะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าหากสมมุติคืนนี้ ทางฝั่งของเสือเหลืองชนะ 1-0 ก็คือต่อเวลา
อืม ใช
นะค่รับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของเซบาสเตียนแลมที่ถูกส่งเป็นตัวสำรองนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับก็ไม่สามารถที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้ได้
อืม
นะครับก็ต้องไปดูนักเตะตัว หลักๆกลับมาอย่างมาโครอยเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับทีมมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็จะเล่นเป็น false nine หรือเปล่านัดนี้เองดอร์ทมุนด์คงจะต้อง
อืม
งัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาให้ได้เพราะว่าใน
ค่ะ
ลีกตอนนี้แอร์เบไลป์ซิกเก่งมากนะครับโอกาสที่เขาจะหลุด top four และยังไปพึ่งไปหวังไอ้สามประสิทธิ์อะ ที่แบบบุนเดสจะเป็นได้5ทีมอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามเล่นในบ้านก็ต้องเอาชนะ
ให้ดีที่สุด
แอตเลติโกมาดริดให้ได้
ค่ะ
นะครับคือต้องปราบ
ใช่
2-0 นะ
อืม
หรือ 3-1 เพื่อเข้ารอบต่อไป
ใช่แต่ว่าทางฝั่งของท่านแทซิสเองก็ยืนยันนะคะว่าจะพาทีมเนี่ยพลิกสถานการณ์กลับมาเพื่อเข้ารอบต่อไปในบ้านของตัวเองให้ได้
ครับ
นะคะแล้วก็เชื่อว่าทีมของเขายังดีพอที่จะเอาชนะแอตมาดริดได้นะคะเมื่อออกไปที่สนามก็หวังว่าทุกคนจะทุ่มเทและแสดงออกมาให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็ยังหวังเรื่องของมาร์โกรอยส์เนี่ยว่าอยากจะให้กลับมาทำผลงานที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้งนะคะก็มันเป็นเรื่องยากของรอยส์แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยได้พูดคุยกันแล้วเมื่อวานนี้ทีมคาดหวังจากนักเตะทุกคนไม่จำเป็นต้องมีนักเตะที่จะมาชอบการตัดสินใจของโค้ชเสมอไปแล้วก็ไม่ต้องยอมรับเสมอไปด้วยแต่ต้องเคารพการตัดสินใจ
ครับ อืม ครับ
ให้สัมภาษณ์แบบนี้ ข้างในเนี่ยต้องมีอะไรนะ
ชัวร์ <laughs> ชัวร์
ข้างในเนี่ยต้องมีอะไรนะฟังดูแล้วเนี่ย
อืม
นะซึ่งมาร์โกรอยส์เองก็จะหมดสัญญากับดอร์ทมุนด์ก็จบฤดูกาลนี้นะคะแล้วสโมสรก็อาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยไปไหนต่อก็
ครับ อืม
เมเจอร์ลีกเหรอ
ใครอ่ะ
มาร์โกรอยส์เนี่ย
เออก็มีสิทธินะหรือไม่ก็
น่าจะใช่ไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็กลับกัดปากก็ได้มั้ง
อืมค่ะ
ถ้าหากว่าเขารับนะเพราะค่าเหนื่อยก็สูงอยู่แต่มานั่งเป็นตัวสำรองเงี้ย
อืม ใช่